พอหลังหกโมงเย็นเท่านั้นละค่ะ เขาก็จะเริ่มติดป้ายครึ่งราคานะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื้อสะโพกไก่นะคะ เนื้อสะโพกไก่จากประเทศไทยค่ะ อ่า แล้วก็สุดท้ายนะคะ เป็นถุงขยะค่ะ ถุงขยะเราก็ต้องซื้อนะคะ สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้แม่เคจิก็จะพามาเปิดถุงช้อปปิ้งนะคะ เนื่องจากว่าถุงช้อปปิ้งวันนี้ของแม่เคจิมีความพิเศษค่ะ คือได้สินค้าลดราคาครึ่งราคานะคะ ได้มาเยอะมาก สำหรับซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้นะคะ ในเวลา สี่โมงเย็น เขาจะลด เขาจะติดป้ายลดราคาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ แล้วก็พอหลัง หกโมงเย็นเท่านั้นละค่ะ เขาก็จะเริ่มติดป้าย อ่า ครึ่งราคานะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่เคจิจะไม่ไป หกโมงเป๊ะนะคะทุกคน แม่เคจิจะไปประมาณ หกโมงสิบ หกโมงสิบห้า ประมาณนี้ ให้เขาติดป้ายลดราคาเสร็จก่อน แล้วแม่เคจิก็จะได้ไปถึงแล้วก็หยิบๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้แม่เคจิเคยไป หกโมงเป๊ะ <laughs> แต่ว่าเขายังติดป้ายลดราคาไม่เสร็จนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราไปหยิบนะตอนนั้นเราก็จะได้ลดแค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แม่เคจิก็รอให้เขาติดเสร็จก่อน แล้วค่อยไปหยิบไอ้ตัวลดครึ่งราคามานะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดถุงกันเลยนะคะ อันแรกนะคะก็คือนี่นะคะ เป็นหนวดปลาหมึกค่ะ แม่เคจิก็จะเอามาติดตู้เย็นไว้ เผื่อว่าเราจะเอาทำ เอาไว้ทำผัดกะเพราทะเลนะคะ แล้วก็ เอ่อ ยำทะเลอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีปลาหมึกอีกหนึ่งตัวนะคะ อันนี้ก็ลดครึ่งราคาเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องเอามาทำเองนะคะ ต้องเอาไส้เอาอะไรออกเองค่ะ ราคาก็จะถูกกว่า อ่า หนวดเมื่อกี้นะคะ ที่เขาตัดอะไรมาเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็จะเป็นเนื้อไก่นะคะ เป็นเนื้ออกไก่ญี่ปุ่น อันนี้ก็ลดครึ่งราคา แล้วก็ต่อมาเป็นเนื้อสะโพกไก่นะคะ เนื้อสะโพกไก่จากประเทศไทยค่ะ อันนี้แม่เคจิชอบห้างนี้เพราะว่าได้ทานไก่ของไทยนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อหมูสไลด์จากแคนาดานะคะ นี่ สี่ร้อยสามสิบ กรัม แล้วก็มีเนื้อหมูญี่ปุ่น เนื้อหมูญี่ปุ่นที่สำหรับทำชาบูชาบูนะคะ นี่ ซึ่งเนื้อหมูญี่ปุ่นก็จะราคาแพงกว่านะคะ ก็คืออะไรก็ตามที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่นก็จะราคาสูงกว่ากะ สูงกว่าที่เขานำเข้ามา คือแทบทุกอย่างเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าต้นทุนในการผลิตในประเทศญี่ปุ่นสูงกว่าการนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ก็เลยส่งผลให้ราคาสินค้าที่ผลิตในญี่ปุ่นเนี่ย แพงกว่าการแพงกว่าสินค้านำเข้า ซึ่งจะตรงข้ามกับประเทศไทยใช่ไหมคะ ถ้าที่ไทยเนี่ยสินค้าที่นำเข้าเข้ามาเนี่ยจะราคาแพงกว่าที่ผลิตในประเทศ อืม แต่ว่าของญี่ปุ่นเขาก็อร่อยจริงๆนะคะ เขาพิถีพิถันทุกทุกอย่างมีความพิถีพิถันในความเป็นญี่ปุ่นของเขาอะค่ะ ก็เลยทำให้สินค้ามีต้นทุนที่สูง แล้วก็มีความใส่ใจ มีความ ละเมียดละไมอะไรของเขาอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้มันมีมูลค่าเพิ่ม สำหรับแม่เคจิก็ทานของประเทศไหนก็ได้อะไรก็ได้นะคะ ขอให้ถูกกว่าแค่นั้นละค่ะ ถ้าไม่มีตัวเลือกก็ค่อยซื้อของญี่ปุ่นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเนื้อหมูค่ะทุกคน อ่า อันนี้เป็นเนื้อสะโพกหมูนะคะ เป็นหมูญี่ปุ่นค่ะ พอดีลดครึ่งราคาแม่เคจิก็เลยหยิบมานะคะ ปกติจะแพงกว่านี้มาก ห้างอื่นก็แพง อุ้ย อันนี้แม่เคจิก็เจออีกแพ็คหนึ่งนะคะ พอดีว่าแม่เคจิเห็นเขาลดราคาปกติ <coughs> จะไม่ลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลดแค่ ยี่สิบ ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เห็นลดครึ่งราคาแม่เคจิก็เลยหยิบมาสองแพ็คเลย เพราะว่าที่บ้านน่ะชอบทานไก่มากๆนะคะ ต่อมา อันนี้ค่ะ เป็นเนื้อสเต็กนะคะ เนื้อสเต็กก็ลดครึ่งราคาเหมือนกัน แม่เคจิก็ซื้อมาสองแพ็ค เขาก็จะขายตามน้ำหนักนะคะทุกคน ขีดละเนาะ ขีดละ สามร้อยเก้าสิบแปด เยนนะคะ อันนี้ยังไม่รวมภาษีนะคะ รวมภาษีก็บวกไปอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ได้ปลานะคะ ปลาอาจิ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตระกูลเดียวกับ ปลาทูบ้านเรานะคะ อันนี้แม่เคจิหยิบมาได้ <laughs> สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีว่า ต้องรีบหยิบนะคะ พอดีเขาแย่งกัน ก็คือถ้ารอถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ถึงเรานะคะ แล้วก็มีกุ้งหวาน วันนี้จะทำซูชินะคะ อันนี้ก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อันนี้ก็กรณีเดียวกันเลยค่ะ ถ้าหยิบช้าเราก็จะไม่ได้นะคะ พอดีเขาแบบ <laughs> หกโมงเย็นแล้วเขาก็หยิบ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 กัน แม่เคจิก็แบบยื่นแขนไป ก็ขอแบบว่าขอโทษนะคะ ยื่นแขนไปหยิบมาแย่งชิงมาได้นะคะ แล้วก็ อันนี้ เป็นปลามากุโระนะคะ หรือว่าปลาทูน่า อันนี้ก็ไม่ลดราคานะคะ เหมือนกันก็คือถ้าเรารอให้ลดก็คือเขาก็แย่งเราไปหมดนะคะ <laughs> สงครามแม่บ้านนะคะ ต้องแย่งชิงของถูก แล้วแม่เคจิก็เมื่อกี้ไปอีกห้างนึงก็ได้ของลดราคามาก็คืออันนี้ค่ะ ถั่วแระญี่ปุ่นนะคะ เขาลดราคาเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> แต่ราคาปกติน่าจะ สองร้อยเก้าสิบห้า เยนนะคะ เขาก็ลดเหลือ สองร้อยสี่สิบแปด เยน ลดนิดเดียวนะคะ แต่เห็นป้ายเหลืองแล้วก็หยิบอยู่ดีค่ะ ถึงจะลดมากลดน้อยก็เป็นทาสการตลาดนะคะ อ่า ของลดราคาเราหมดแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นของที่ไม่ลดราคา เดี๋ยวมาเปิดกันนะคะว่ายังมีอะไรอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนมนะคะ นมจืด น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ อันนี้เลือกซองเล็กมาเพราะว่าเอาซองใหญ่กลับมาไม่ไหวค่ะ เพราะว่าของวันนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้โยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตสองแพ็ค น้ำส้มนะคะ น้ำส้มของโปรดเคจิ แล้วก็เจลลี่รสส้มนะคะ ขนม อันปังแมนนะคะ ขนมช็อกโกแลตของเคจิ นี่ แล้วก็ได้โคลามาร์ชนะคะ ของโปรดเคจินะคะ ก็คือเราไปช้อปปิ้งทำคลิปทีไรก็จะเจอของโปรดของเคจิตลอดเลยนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ พอดีว่าเราก็จะซื้อแบบของเคจิเขาก็ชอบอะไรเดิมๆนะคะ ก็คือเคจิเขาไม่ค่อยชอบทานอะไรใหม่ๆนะคะ พอดีว่าเขามีประสบการณ์ที่ว่าเราให้เขาลองทานอะไรใหม่ๆแล้วมันไม่อร่อย เขาก็เลยไม่อยากจะลองค่ะ อันนี้เป็นขนมปังนะคะ ไส้ช็อกโกแลตเป็นขนมปังนุ่มนิ่ม อันนี้แม่เคจิยังทำไม่เป็นนะคะ ก็เลยต้องซื้อมาก่อน อ่า แล้วก็อันนี้เป็นงาขาวนะคะ อ่า เส้นยากิโซบะ อันนี้ก็สะดวกมากๆเลย วันไหนที่เราคิดเมนูไม่ออกนะคะ ก็ผัดยากิโซบะเนี่ยค่ะ อิ่มอร่อยนะคะ ทำทีไรก็อร่อย มีวาซาบินะคะ วาซาบิ เดี๋ยวนะ ข้างในก็จะเป็นแบบว่า นี่นะคะ วาซาบิ อันนี้ก็ราคาไม่แพงนะคะ แต่พอนำเข้าที่ไทย แล้วก็ที่เขาขายตามดองกี้ หรือว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไทยนะคะ ราคาแม่เคจิเห็นว่าราคาค่อนข้างแพงมากเลยนะคะ อันนี้เป็นอาเกดามะค่ะ ก็คือเป็นเหมือนแป้งทอดกรอบ ก็จะเอาไว้โรย ใส่ยากิโซบะนะคะ แล้วก็ทาโกยากิประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือแป้งอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็น้ำจิ้มสเต็ก น้ำจิ้มสเต็กแม่เคจิก็ซื้อมาสองแบบ อันนี้เป็นแบบโชยุนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้ม หอมหัวใหญ่นะคะ แม่เคจิก็ไม่รู้ว่าอันไหนอร่อยนะคะ ก็เลยซื้อแบบแพ็คเล็กๆอย่างเงี้ยมาลองก่อน ถ้าอันไหนถูกใจเราก็ไปซื้อกลับไปซื้อเป็นขวดใหญ่ๆมาไว้ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ไปแวะอีกห้างหนึ่ง แล้วก็ได้อันนี้นะคะ อันนี้คนละห้างกัน อันนี้เป็นไข่ปลาแซลมอนนะคะ สำหรับซูชิวันนี้ แล้วก็อันนี้ปลาแซลมอนสำหรับย่างนะคะ เอาไว้ห่อให้เคจิห่อไปโรงเรียนนะคะ สำหรับอันนี้ก็เป็นแซลมอน วันนี้เราก็จะมาทำซูชิกันค่ะ อ่า แล้วก็สุดท้ายนะคะ เป็นถุงขยะค่ะ ถุงขยะเราก็ต้องซื้อนะคะ เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วที่เขาแบบว่าเริ่มใช้ถุงขยะใหม่ๆอะค่ะ ที่แม่เคจิไปเที่ยวบ้านคุณอานะ เขาก็จะแจกนะคะ เขาแจกให้ทุกบ้านนะ สมัยสิบปีที่แล้วที่ชิบะนะคะ แต่ว่าพอสิบปีให้หลังเขาก็เปลี่ยนมาเป็นการจำหน่ายนะคะ แพ็คละสิบถุง ก็น่าจะเหมือนกันทุกเขตแล้วล่ะค่ะ อืม คงไม่มีแจกฟรีแล้วนะคะ โอเค อันนี้ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการช้อปปิ้งวันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวแม่เคจิต้องปั่นจักรยานไปซื้อแซลมอนอีกรอบ เพราะว่าน่าจะไม่พอนะคะ เคจิก็ทานก็น่าจะ <laughs> เกือบหมดแล้วค่ะ แล้วแม่เคจิอยากจะทานแซลมอนดองเมื่อคืนก็จะนอนแล้วแหละ เปิดไปเจอเขากำลังดองแซลมอน แม่เคจิก็เลยเนี่ย หิวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ จะนอนอยู่แล้วเชียวนะคะ วันไหนถ้าแม่เคจิไม่เหนื่อยนะ แม่เคจิลุกขึ้นมาทำทำอาหารทานนะคะ ตอนเที่ยงคืน แต่วันไหนเหนื่อยก็แบบว่าข่มตาหลับไปทั้งๆหิวแบบนั้นแหละค่ะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่เคจิก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวปั่นจักรยานไปซื้อแซลมอนก่อน และก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ แล้วก็ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ